สวัสดีครับ ก็มาพบกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเซ็ตก็มีการปรับลงนะครับ แต่ก็จะเห็นว่า มันก็ไม่ได้ลงเยอะเท่ากับตลาดต่างประเทศนะครับ แล้วก็ดัชนีประเทศเราเนี่ยที่ลงหลักๆเนี่ยมันจะเป็นพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กนะเพราะว่าหุ้นกลางหุ้นเล็กเนี่ยมันหลุดโลไปแล้วนะแต่ SET Index เนี่ยจริงๆก็ถือว่ายังไม่ได้หลุด low นะครับมันก็เลยลงมาเนี่ยแถวแนวรับที่ประมาณ หนึ่งสองแปดแปดเนี่ยที่เราให้ไว้เนี่ยก็ยังทำหน้าที่เป็นแนวรับได้ดีอยู่นะครับแต่ประเด็นก็คือว่าการฟื้นตัวเนี่ยมันจะฟื้นได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับมันขึ้นกับ วันนี้มันขึ้นกับเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบนะครับสังเกตเส้นสีแดงตรงนี้ไว้นะครับเพราะว่าเส้นสีแดงตรงนี้เป็นตัวกดดันในช่วงวันสองวันหลังนะครับ ถ้าเราดู indicator ของอย่างตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยมันมีการเกิด bullish divergence แล้วล่ะนะครับแต่มันไม่ได้ bullish แบบเยอะนะครับดังนั้นเราต้องดูเส้นยี่สิบวันเส้นยี่สิบเนี่ยประกอบด้วยนะครับ key สำคัญคือหนึ่งสองเก้าสามนะครับถ้าเกิดมันยังเบรกหนึ่งสองเก้าสามไม่ได้เนี่ยนะครับโอเคมันยังเป็น sideway down อยู่ แต่ถ้าเกิดเบรกหนึ่งสองเก้าสามได้เนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสจะฟื้นกลับไปแถวประมาณช่วงใกล้ๆตรง หนึ่งพันสามร้อย ก็เป็นการฟื้นระยะสั้นให้เราหายใจหายคอกันบ้างนะครับแต่แต่แนวโน้มหลักก็ต้องยอมรับแหละว่ามันเป็นลักษณะของ sideway down ลงมาอยู่สำหรับตัวของ SET Index นะครับ การเก็งกำไรช่วงนี้นะครับเราก็ยังคงเน้นคล้ายๆเดิมนะว่าพยายามหาหุ้นที่มันเป็น pullback หรือว่ามี reversion นะครับก็พยายามหลีกเลี่ยงหุ้นที่มันหลุด low นะครับโดยเฉพาะตัวที่มันแบบหลุด low ไปลึกๆเนี่ยนะครับพวกนั้นส่วนใหญ่จะหาจังหวะฟื้นยากแต่ถ้าเกิดตัวไหนแบบหลุดไม่เยอะอาจจะเป็น false break ก็ได้หรือแบบหลุดแล้วมี divergence อะไรพวกนี้ยังพอเล่นได้นะครับแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเล่นพวกแนวมี reversion ก็ต้องมี stop loss ไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา เน้นย้ำประจำนะครับถัดมาก็มาที่ภาพของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับเมื่อวานเนี่ยจริงๆเรารอดักเปิด long ด้วยซ้ำนะที่ประมาณแปดร้อยจุดแต่ว่ามันลงไม่ถึงนะครับมันลงแค่ประมาณแปดศูนย์สองแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยประมาณแปดศูนย์ห้านะครับก็วันนี้ก็เนื่องจากไม่มีสถานะมาจากเมื่อวานนะวันนี้ก็ wait and see ไปละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราเจอวันหยุดวันจันทร์อีกแล้วนะครับคือช่วงนี้สิ่งหนึ่งที่เราพยายามเน้นคืออย่าใส่เลเวลเลตเยอะนะครับเพราะว่า ตลาดเวลาไม่ดีเนี่ยมันไม่ใช่ช่วงในการทำกำไรแบบเยอะๆนะครับเวลาพวกเลเวลเลตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะทำกำไรให้เราได้เยอะเนี่ยมันช่วงขาขึ้นนะครับช่วงเวลาขาลงเนี่ยไอ้ product ที่มันมีเลเวลเลตเนี่ยจะเห็นว่าเราแนะนำเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับในตัวของ future เนี่ยวันนี้ภาพก็คงเป็น sideway แหละนะครับกรอบล่างคือแปดร้อยนะครับกรอบบนคือประมาณแปดศูนย์แปด แปดศูนย์เก้านะครับตอนนี้มันอยู่แปดศูนย์ห้าดังนั้นมันอยู่กลางๆนะครับเราก็เลยแนะนำว่าโอเค wait and see แล้วก็ไปเล่นหุ้นรายตัวแทนไปก่อนนะครับ สำหรับพวกราคาของ ทองคำนะครับก็ไม่ค่อยดีนะครับที่เมื่อวานนี้เราเริ่มหยิบให้ดูแล้วว่าทองคำเนี่ยมันเริ่มกด high ต่ำลงแล้วนะครับดังนั้นมันก็ตอนหลุดเส้นยี่สิบวันเนี่ยมันก็เลยโดนขายนะครับแล้วยิ่งถ้าเราไปวิเคราะห์ตัวของ silver เพิ่มเนี่ยจะเห็นว่า silver นี่หนักกว่าทองคำอีกนะครับกลายว่า silver เนี่ยหลุด low ที่มันเป็น support ของกรอบ sideway ด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าตอนนี้ภาพโดยรวมของ Gold แล้วก็ Silver เนี่ยมันเป็นช่วงของการพักตัวนะครับดังนั้นก็พยายามเล่นเก็งกำไรระยะสั้นในฝั่งของการเล่น short มากกว่าในตัวของ Gold แล้วก็ Silver นะครับ สำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับน้ำมันก็มีการดีดตัวขึ้นมานะเมื่อวานนี้ก็ถือว่า candlestick กลับตัวค่อนข้างดีนะครับแต่ถามว่าจะฟื้นไปแรงไหมก็อาจจะยังไม่ได้มองฟื้นแรงมากนะครับคือแค่มันเจอแนวรับสั้นๆที่เจ็ดสิบหกแต่ว่าฟื้นไปเราก็คิดว่ายังไม่น่าเกินแปดสิบอยู่สำหรับตัวของราคาน้ำมันนะครับ ส่วนพวกแนวโน้มค่าเงินนะครับค่าเงินเยนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเริ่มเจอแนวรับเห็นไหมครับว่ามันลงมาใกล้ๆตัวเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันเนี่ยนะครับมันก็เริ่มเป็นโซนของ แนวรับนะครับดังนั้น ตัวเยนเนี่ยนะครับยังแนะนำเหมือนเดิมว่าถ้าใคร short ตอนหลุด uptrend มาเนี่ยใกล้ๆเส้นสองร้อยเนี่ยปิดก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิด rebound ขึ้นไปใหม่เนี่ยไปใกล้ๆหนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยเราค่อยไปเล่น short อีกทีนึงนะครับ ส่วนค่าเงินบาทก็ต้องรอหลุดเส้นสองร้อยวันแล้วค่อยเล่น short นะครับส่วนตอนนี้ถ้าเกิดเราปิดเยนสมมติเราปิด ยู เอส ดี เจ พี วาย เนี่ยแล้วจะมาเล่นสกุลเงินอะไรดีเนี่ยผมมองว่าสกุลที่น่าเล่นตอนนี้น่าจะเป็นยูโรดอลลาร์นะครับเพราะว่าสมมติ เราซื้อแถวเส้นยี่สิบเนี่ยเราวาง stop แถวเส้นสองร้อยถ้าเกิดเราถูกเนี่ย แล้วมันเป็น sideway up ขึ้นไปต่อเนี่ยอาจจะขึ้นไปแถว high เดิมซึ่ง reward เนี่ยเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยผมว่า risk มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่สำหรับตัวของยูโรดอลลาร์นะครับ สำหรับตัวของ market breadth ไม่ได้มีอะไรมากนะเพราะว่าตัวระยะสั้นเนี่ยเท่าเดิมเป๊ะเลยนะครับส่วน sector rotation ก็มีกลุ่ม tourism นะครับที่รอจะเข้ามาในโซนของ leading นะครับซึ่งในกลุ่ม tourism ที่ชอบมากสุดก็ยังเป็นเป็นตัวของ Mint แหละนะครับก็แนะนำไปตอนต้นสัปดาห์นะครับที่มันเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมแล้วก็มีการ break out นะครับก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับแต่โดยรวมผมว่าตอนนี้ไอ้หุ้นที่เราเลือกเนี่ยถ้าไม่ขึ้นเนี่ยแล้วทรงตัวได้เนี่ยจริงก็ถือว่าเริ่มถือว่าดีแล้วแหละนะครับเพราะว่าตลาดมันก็มีการปรับตัวลงมานะครับแต่ก็โดยรวมก็มองเป็นบวกอยู่สำหรับตัวของมินนะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูหุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกนะครับคือตัวของ TCAP นะครับสำหรับ TCAP เนี่ยเราก็มีการคุยในช่วงตอบคำถามไประยะหนึ่งแล้วนะครับว่าตอนที่มันเริ่มหลุด low เนี่ยเราบอกว่าถ้าเกิดมันมี candle กลับตัวเนี่ยนะครับเราจะหยิบมาแนะนำเพราะว่ามันมี อาร์ เอส ไอ ที่รอทำ bullish divergence อยู่นะครับการที่มันเกิด bullish divergence และ candle กลับตัวเนี่ยมันก็เลยเป็นจังหวะเข้าซื้อนะครับแนวรับคือ สี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สี่ สิบสามจุดสองห้า นะครับเป้าหมายคือ สี่สิบหก แล้วก็ สี่สิบเจ็ด ก็เป็นจุดในการเล่นรอบ Technical Rebound แหละนะครับก็เสริมนิดนึงแล้วกันนะคือบางบางตัวเนี่ยคือบางทีมัน อ่ามันก็มี timing ที่มันแตกต่างเช่น อ่าราคาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยถือว่า candle มันมันกลับตัวแบบค่อนข้างไกลมากจะเห็นว่าเราให้แนวรับประมาณ สี่สิบสี่จุดสองห้า นะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นจากเมื่อวานเนี่ยแล้วเราแบบฟังในช่วงตอบคำถามมารู้ว่าโอเคตรงเนี้ยเรามองเรารอ candle กลับตัวอยู่สมมุติเราเห็นว่าสี่โมงเนี่ยมันกลับมายืนเหนือ สี่สี่ สี่สี่สองห้า ได้เนี่ยนะครับจริงๆมันก็สามารถซื้อแบบซื้อเริ่มดักก่อนก็ได้ละนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่แบบโอเคไม่ได้มีเวลาเฝ้าขนาดนั้นนะครับก็วันนี้ก็ซื้อเวลาซื้อก็รอย่อนิดหนึ่งสำหรับตัวของ TCAP นะครับ ถัดมาจะเป็นตัวของ IVL นะครับสำหรับ IVL ก็อย่างที่เราคุยไปจริงก่อนหน้าเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ชอบกลุ่มของพวกปิโตเท่าไหร่เพราะปิโตมันมันหลุด low ลงมานะครับเวลาหลุด low ลงมาเนี่ยเราจะไม่ไม่ bull นะครับจนกว่าเราจะเริ่มเห็นการกลับตัวนะครับสำหรับ IVL เนี่ยมันก็มี bullish divergence ที่โซนของด้านล่างแหละนะครับและ candlestick ของเมื่อวานเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีเลยเพราะว่า set index มันปรับตัวลงแต่ตัวเนี้ยสามารถดึงกลับขึ้นมาได้นะครับดังนั้นก็เลยเป็นจังหวะในการเก็งกำไรสำหรับ IVL แนวรับ สิบแปดจุดสาม นะครับ stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเจ็ดจุดเจ็ด เป้าหมายคือ สิบเก้าจุดสอง แล้วก็ สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับก็เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งถามว่าทำไมเวลาเกิด divergence เราไม่ให้ซื้อเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อเลยเนี่ยไม่รู้จะไปวาง stop loss ตรงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดมันเริ่มเห็น candle กลับตัวเนี่ยเราก็จะวาง stop loss ไว้แถวๆ low เดิมนะครับ ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ CPN นะครับสำหรับ CPN เนี่ยมันมีความตลกนิดนึงนะครับคือ CPN กับ CPALL เนี่ย pattern เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วราคาเนี่ยก็แทบจะคล้ายๆกันเลยนะครับจะเห็นว่า CPALL ที่เราแนะนำเมื่อวานเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาสวนตลาดได้นะครับเพราะว่ามันแตะแนวรับที่กรอบล่างพอดีนะครับ CPN เนี่ยก็จะเห็นภาพที่มันคล้ายๆกันเลยก็คือเป็น sideway up เหมือนกันแล้วลงมาแตะกรอบล่างเหมือนกันแล้วก็มี candle กลับตัวนะครับดังนั้นแถวประมาณใกล้ๆตรง ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ห้าสิบหก เนี่ยก็เป็นจังหวะซื้อสำหรับ CPN นะครับส่วนเป้าหมายนะครับ ห้าสิบเจ็ดจุดสองห้า ก็เป็นแนวแรกนะครับอีกทีนึงก็แถวประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้า ที่เป็น high เดิม stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าสิบห้า บาทสำหรับ CPN ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ NOBLE นะครับ NOBLE ก็จะเป็นลักษณะของ mean reversion แหละนะครับตัว NOBLE เนี่ยจริงๆตอนแรกกราฟจะดูน่ากลัวนะครับเพราะว่าตัว NOBLE มันเป็นมันเป็นสามเหลี่ยมเราเห็นเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็แล้วก็เลือกเบรกฝั่งลงตอนวันที่ยี่สิบสามนะครับแต่การเบรกฝั่งลงมาเนี่ยมันก็มี divergence สวนขึ้นมานะครับแล้ววันเมื่อวานเนี่ยนะครับมันมี candle กลับตัวนะครับเราก็เลยคิดว่าโอเคก็อาจจะพอลุ้นเก็งกำไรได้แหละนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ stop loss แถว low เดิมเนี่ยคือถ้าผิดมันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับก็ สามจุดหนึ่งสอง สามจุดหนึ่ง เป็นจุด stop loss นะครับแนวรับก็ สามจุดหนึ่งหก นะครับเป้าหมายคือ สามจุดสองแปด แล้วก็ สามจุดสามหก นะครับ ถัดมาจะเป็นตัว MAJOR นะครับวันนี้เป็นตัว breakout ตัวเดียวของวันนี้นะครับเพราะว่าตัว MAJOR เนี่ยเส้น downtrend เนี่ยเบรกขึ้นมาได้นะครับแล้วก่อนเบรกเส้น downtrend ก็ถือว่า low เริ่มมีการยกนะครับดังนั้นก็เล่นแบบ breakout ขึ้นมาแนวรับคือ สิบสองจุดห้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับเป้าหมายคือ สิบสามจุดสอง แล้วก็ สิบสามจุดหก สำหรับ MAJOR นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับยังเป็น mean reversion อยู่เพราะว่าช่วงนี้ตลาดมันเป็น sideway down ลงมาก็หุ้นหลักๆมันก็จะเป็น mean reversion แหละนะครับ ก็คือตัวของ บี พี พี นะครับก็ถอยลงมาที่โซนของแนวรับนะครับ divergence สองรอบติดละนะครับก็น่าจะฟื้นตัวได้แนวรับ สิบเอ็ดจุดเก้า stop loss ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ดจุดหก นะครับเป้าหมายคือ สิบสองจุดหก แล้วก็ สิบสาม บาทสำหรับตัวของ บี พี พี นะครับ โอเคนะครับถัดมาก็มาที่ตัวของคำถามนะครับสำหรับคำถามตัวแรกก็จะเป็นตัวของ ที วี โอ นะครับโอ้ถอยลงมา ลึกมากนะครับ ตอนนี้รับกลับได้หรือยังก็จริงผมว่ายังไม่ไม่ค่อยจะน่ารับเท่าไหร่นะเพราะว่ามัน มันก็หลุด low ลงมานะครับคือถ้ามันจะ rebound เนี่ยมันก็เป็นการ rebound สั้นๆเพื่อจะปิด gap เฉยๆมากกว่าสำหรับตัวของ ที วี โอ นะคือถ้าเล่นก็เล่นได้แค่สั้นอย่างยี่สิบแล้วก็แนวต้าน ยี่สิบจุดห้า อย่างเงี้ยนะครับจริงผมว่า ที วี โอ กราฟไม่ค่อยดูนะดูไม่ค่อยน่าสนใจนะเพราะอย่าลืมว่าตรงเนี้ยมันมีโอกาสจะเกิด Death Cross ด้วยสำหรับตัวของ ที วี โอ นะครับ ถัดมาเป็นตัวของ เค เค พี นะครับสำหรับ เค เค พี เราก็วิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าตรงนี้ว่าไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ breakaway gap นะครับเพราะว่ามันลงมาระยะหนึ่งแล้วแล้วมันค่อยค่อยเปิด gap ลงมานะพวกนี้ไม่น่าใช่ breakaway gap ดังนั้นโดยรวมเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปมากกว่านะครับคิดว่าโอกาสที่เป็นจะเป็น breakaway gap เนี่ยผมให้แค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองสำหรับตัวของ เค เค พี นะครับ โอเคถัดมาเป็นตัวของบ้านปูนะครับสำหรับบ้านปูเมื่อวานนี้ก็ถอยลงมาค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะครับคือตอนแรกเราให้แนวรับห้าบาท ห้าจุดหนึ่งห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้ถอยลงมาแต่ถามว่าถือได้ไหมผมว่าก็ถือได้แหละนะครับ การถอยลงมาของบ้านปูเนี่ยเหมือนจะถอยลงมาปิดแกลบนะครับเราจะเห็นว่าบ้านปูเนี่ยมันจะมีแกลบแถวประมาณช่วง สี่จุดแปดแปด นะครับสำหรับตัวของบ้านปูนะบ้านปูโดยรวมผมว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะว่า ไม่ได้หลุดโลด้วยซ้ำสำหรับตัวของบ้านปูนะครับลองนึกภาพเนี่ยตอนนี้หุ้นที่หลุดโลสมมติเอาโลแค่สี่สัปดาห์พอเนี่ยมี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่หุ้นที่ไม่หลุดโลเนี่ยอีกประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวกลุ่มที่ดูดีกว่านะครับ Land and House นะครับถัวได้ไหมผมว่าผมว่าถัวไม่ได้นะครับคืออย่าลืมว่าเวลาเป็นพวก Divergence เนี่ยไม่ใช่ถัวนะครับคือ Divergence มันแค่ Technical Rebound นะครับเก็งกำไรได้แต่เป็นการเก็งแบบ Technical Rebound ไปเส้น ยี่สิบ วันเฉยๆนะครับแต่ละรอบเนี่ยที่เราจะแนะนำเก็งกำไร Land and House จะแนะนำประมาณนี้แหละนะครับ Divergence เก็งมาเส้น ยี่สิบ นะครับ Divergence ก็เก็งมาเส้น ยี่สิบ แต่ว่าไม่ใช่จังหวะถัวนะครับ ส่วน แจ๊ส ตอนนี้ผมว่า ย่อมาแถวๆเดิมเนี่ยแต่มันไม่ได้มีจังหวะให้เข้าไปรับนะครับคือรอบที่แล้วที่เราให้ให้เล่นเนี่ยเพราะว่า Jazz มันเป็นการ break out นะครับแต่ว่าเวลา pull back เนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจในตัวของ Jazz เท่าไหร่นะครับดังนั้นคิดว่าแนวรับก็ประมาณ สองจุดแปดแปด ละแต่ผมคิดว่ายังไม่ไม่บูขนาดหน้าเข้าไปเล่นนะครับส่วนแนวต้านก็ สามจุดศูนย์แปด สำหรับ Jazz นะครับ ส่วน ซี ที บี ผมว่าตอนนี้อย่าพึ่งดีกว่านะครับเพราะว่ามัน มันหลุดนะมันหลุดตรงนี้นะครับก็ แนวโน้มมันมีโอกาสจะพักลงมาแถว หนึ่งจุดหก นะครับก็แนะนำว่ารอไปก่อนนะครับ ส่วน เอส ซี จี พี นะครับก็เป็นหุ้นแนะนำของเราเมื่อวานนี้แล้วก็บวกสวนตลาดได้นะครับสังเกตนะว่าถอยลงมาคือปิด gap นะครับปิด gap เสร็จปุ๊บนะครับ candle ก็เริ่มกลับตัวก็เลยเราก็แนะนำซื้อนะครับเราก็ยังคาดหวังว่าน่าจะ rebound ได้อีกหน่อยนะครับแต่ถามว่าติดอยู่ด้านบนเนี่ยตรงนี้ถัวไหมผมว่า คงยังไม่ใช่จังหวะถัวนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตอน เอส ซี จี พี ตอนนี้มันมีจังหวะถัวเนี่ยคือแถวช่วงนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะของ pattern ที่เป็น invert head and shoulder แล้วเวลาเบรกเนี่ยมันถัวแต่ว่าที่เราแนะนำเมื่อวานเนี่ยคือแค่เล่น technical rebound นะครับ มาที่ตัวของ เอส ที เอ นะครับ เอส ที เอ ทางเทคนิคผมว่ายังไม่ได้ไม่ได้มี candle กลับตัวเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ยังเป็น candle แดงอยู่นะครับผมว่าจุดที่น่าจะลุ้นจุดกลับตัวเนี่ยก็คือช่วง gap แหละประมาณ สิบแปดจุดแปด ก็จะเป็นโซนของแนวรับนะครับส่วนแนวต้านก็คงเป็นเส้น เอส เอ็ม เอ ยี่สิบ เหมือนเดิมสำหรับตัวของ เอส ที เอ นะครับ IVL คุยไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นหุ้นแนะนำนะครับส่วนตัวของ K-Bank นะครับ K-Bank ตอนนี้ผมว่ายังเก็งกำไรไม่ได้นะครับเพราะว่า มันก็อยู่ในช่วงของการ form pattern นะครับผมว่า pattern ของ K-Bank เนี่ยกำลังฟอร์มเป็นเป็นลักษณะของ ascending แต่มันยังยังฟอร์มไม่เสร็จนะผมว่าตรงนี้มันแค่ครึ่งทางของการ form ascending นะครับดังนั้น K-Bank ผมว่า wait and see ไปก่อนนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ เอส เอ็น เอ็น พี ก็จริงๆก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับจริงเราก็คาดหวังการเกิด divergence ตั้งแต่ช่วงนี้แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันมีการแบบหลุดลงมานะครับเวลาหลุดลงมาเนี่ยก็ต้องออกไปก่อนแต่เวลาเราเห็นว่า candle เริ่มกลับตัวใหม่เนี่ยมันก็แบบโอเคยังพอกลับเข้าไปเล่นได้ใหม่สำหรับตัวของ เอส เอ็น เอ็น พี นะครับ สำหรับ เจ เอ็ม ที ตอนนี้ก็ไม่มีสัญญาณกลับตัวอะไรเลยนะครับเพราะว่ามันมันหลุดโลลงมานะครับแล้วมันก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเวลาหุ้นหลุดโลนะครับคือมันก็มีมี mindset อย่างหนึ่งแหละนะครับว่าปกติเวลาเรา เราจะเจอคำถามหนึ่งที่แบบบ่อยมากว่าเวลาหุ้นมันหลุดโลเนี่ยนะครับ มันจะลงไปถึงไหนนะครับคือต้องต้องบอกก่อนว่าเวลาเราประเมินแนวรับไกลๆเนี่ยยังไงมันก็ไม่แม่นนะครับแล้วยิ่งในช่วงที่มันเป็นลักษณะของตลาดที่มันซึมด้วยเนี่ยเป็น panic อะไรเงี้ยด้วยเนี่ยนะครับแนวรับยังไงเนี่ยก็แทบจะไม่มีความแม่นเลยนะครับดังนั้นเวลาเราเห็นหุ้นที่แบบหลุดโลลงไปเนี่ยวิเคราะห์ง่ายที่สุดนะครับหลีกเลี่ยงไปดีกว่านะครับคือไม่จำเป็นต้องไปแบบวิเคราะห์ท่ายากว่ามันจะลงไปถึงไหนแนวรับเป็นยังไงนะครับคือเรารอแบบให้มันกลับตัวดีกว่านะครับซึ่งผมคิดว่าใครใช้แนวทางเนี่ยในช่วงปีถึงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยจะ จะหลีกเลี่ยงตัวของปัญหาได้เยอะมากเพราะเวลาเราไปประเมินแนวรับเนี่ยแล้วเวลาแนวรับมันผิดเนี่ยแล้วยิ่งไม่กล้า stop loss อีกเนี่ยการว่าติดหุ้นสูงแล้วก็ติดหุ้นยาวนะครับงั้น เจ เอ็ม ที เนี่ยผมว่าตอนนี้มันก็ยังซึมลงอยู่นะครับก็ก็ปล่อยไปก่อนนะไม่มียังไม่มีจังหวะให้ให้เล่นนะครับ มาที่ตัวของ Copper Wire นะ Copper Wire เรายังมองว่ายังรับได้ถ้าเกิดเส้นสองร้อยวันยังไม่หลุดนะครับก็รับแถว สองจุดสี่ แนวต้าน สองจุดหก stop loss ถ้าต่ำกว่าแถวประมาณ สองจุดสาม สำหรับตัวของ Copper Wire นะครับ เอส ซี จี พี เราคุยไปแล้วนะครับส่วน ท็อป ตอนนี้อย่าเพิ่งเล่นดีกว่านะครับคือก่อนหน้านี้เรายังให้เล่นตรงแถวเส้น แถวเส้นสองร้อยเส้นยี่สิบตรงนี้นะครับโอเคมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ว่าจริงๆมันยังออกได้แถวทุนเนี่ยสังเกตแล้วผ่านมาห้าวันมันไม่ไปไหนเนี่ยนะมันก็ออกแถวทุนได้แหละแต่ตอนนี้มันมันจะเกิด death cross ขึ้นมาสำหรับตัวท็อปดังนั้นก็ซึมนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มโรงกลั่นก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่าง เอส พี อาร์ ซี เนี่ยตอนนี้เมื่อก่อนเราก็ชอบแหละแต่เวลามันหลุดต่ำกว่า up trend ลงมาเนี่ยนะครับกราฟมันก็เสียนะครับดังนั้นก็ต้องรอการ form pattern ใหม่นะครับไหนๆพูดแล้วก็เลยพูดให้สองตัวเลยนะครับส่วน ซี พี Extra นะตัวนี้ผมรอรอ Golden Cross ทีเดียวดีกว่านะครับรอเส้นยี่สิบตัดเส้นสองร้อยเมื่อไหร่เนี่ยนะครับก็ค่อยเล่นนะครับ มาที่ตัวของ วี ไอ เอช นะครับตอนนี้ลงมาที่เส้น ยี่สิบนะครับแต่ตอนนี้นะครับกลยุทธ์แบบย่อมาที่เส้นยี่สิบเนี่ยคือถ้าตลาดเป็น sideway เนี่ยย่อมาที่เส้นยี่สิบอันนี้คืออุดมคติเลยในการเล่นนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้ตลาดมันมันเป็น sideway และกึ่ง sideway down แล้วช่วงนี้เราเห็นว่าหุ้นโซนสูงเนี่ยโดนขายบ่อยนะครับเพราะนั้นแถวถอยมาที่เส้นยี่สิบเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งซื้อดีกว่าสำหรับตัวของ วี ไอ เอช นะครับเดี๋ยวขอจบด้วยสองตัวสุดท้ายนะครับคือตัวของ เนอร์นะครับ สำหรับเนอร์เนี่ยจริงผมลุ้นลุ้น rebound เนี่ยผมว่ามันมันมันแดงยาวมามาหลายวันติดแล้วแล้วมันก็มี candle กลับตัวสั้นๆนะครับคือถ้าถ้าเล่นเนี่ยสมมติเรามอง risk reward pure ๆเนี่ยถ้าผิดทางเนี่ยผมว่า โดนก็โดนประมาณสองช่องนะครับแต่ถ้าถูกทางเนี่ยผมว่า สี่ห้า ช่องเนี่ยมีโอกาสได้สำหรับตัวของเนอร์นะครับก็เหมาะกับ คนที่แบบรับความเสี่ยงได้สูงมีเวลาเฝ้าแล้วก็กล้า stop loss ถ้ามันหลุด low นะครับถัดมาเป็นตัวของ Rabbit นะครับ Rabbit ก็โมเมนตัมดีเลยนะครับรอบเวลาที่เบรกเส้นสองร้อยวันมาเนี่ยเราก็มองว่าย่อมาไม่ต่ำกว่าเส้นสองร้อยก็ย่อขึ้นต่อนะครับ ถามว่าเป็นมีโอกาสจะเป็นขาขึ้นได้ไหมก็มีโอกาสจะเป็นขาขึ้นได้สำหรับตัวของ Rabbit นะครับเพราะมี Golden Cross เกิดขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับมุมมองเทคนิคนะครับวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบกับนักวิเคราะห์พื้นฐานกันได้ต่อนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ